โห เงิน รวยแล้ววันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ย ดิ
ป้า
เห็นคุณเสือ มีอะไรให้ป้ารับใช้คะ
ป้าทำอะไรอ่ะ
ป้าของมาเก็บค่ะ
โกหก ผมเห็นอยู่นะว่าป้า เอาอะไรเข้าไปเก็บในห้อง
คือ ถุงขยะค่ะมันมีน้อยป้าก็เลยเอามาเก็บไว้ที่ห้องก่อนเดี๋ยวเอามันเยอะๆแล้วป้าเอาไปทิ้งที่เดียวค่ะ
อ๋อถุงขยะเหรอ เอาถุงขยะมาเก็บหรือว่าเอาเงินมาซ่อนกันแน่
คุณเสือ คุณเสือค่ะป้าขอโทษค่ะ
ถ้าป้าไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วก็ แบ่งเงินมาให้ผมสิ
ป้านก ป้านกอยู่ไหนอะคะ ไปจ่ายตลาดกับฉันหน่อย
ค่ะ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 คุณนาย
ป้า ไหนอะส่วนแบ่งฉันฮะ
คุณเสืออย่าทำแบบนี้สิคะฉันตกใจหมดเลยค่ะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะ เงินส่วนแบ่งฉันอะที่ป้าขโมยจากถังขยะอยู่ไหน
ฉันต้องแบ่งเงินให้คุณเสือจริงๆเหรอคะ
ต้องให้สิครับ หรือว่าป้าเนี่ยอยากให้คลิปหลักฐานส่งไปถึงตำรวจเนี่ยเหรอ
อย่าเลยนะคะคุณเสือป้าขอร้องค่ะ
ไม่ต้องมาขอร้อง แค่เอาเงินมาให้ฉันก็พอ ไปเอามา เอามานี่
ป้านก ป้านกอยู่ไหนคะ ป้านก ป้านกเห็นเงินฉันไหมอะคะ เงินฉันหายไปหมดเลยค่ะ นี่มัน
นี่มันเงินพี่ใช่ไหมครับ ผมว่าอยู่แล้วเนี่ยเห็นทำตัวลับๆล่อๆที่แท้ก็ขโมยเงิน
ไม่ใช่นะคะคุณนายไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
ไม่ต้องมาเถียงเลย ฉันมีหลักฐานนะไม่อย่างนั้นน่ะฉันจะกล้าบอกพี่สะใภ้ฉันเหรอ
ป้านกทำแบบนี้จริงๆเหรอคะ
คุณนายคะ คุณนายฟังป้าก่อนนะคะ
ไม่ต้องฟังหรอกพี่ จับส่งตำรวจไปเลย ที่พักก็มีให้ฟรี ข้าวปลาก็มีให้กิน <laughs> ยังจะมาคิดหักหลังขโมยเงินทองคนในบ้านอีก อีแม่บ้านชั้นต่ำเลย ยาจกออกไป
ฉันไม่ได้ขโมยจริงๆค่ะ แต่ป้ารู้ค่ะ ว่าใครเป็นคนเอาเงินคุณนายไป เมื่อเช้าป้ากวาดขยะอยู่ข้างบ้าน เห็นคุณผู้ชายเดินเดินมาคุยแถวแถวถังขยะ
เนี่ย เฮียกำลังหาเงินอยู่อ่ะ เฮียเอามาซ่อนไว้ตรงถังขยะน่ะแต่หายไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเฮียรีบหานะถ้าหาเจอจะพาหนูไปเลี้ยงหนมนะจ๊ะ โอ้ยมีเฮียจะไปรู้ได้ยังไงมันโง่จะตายเฮียขนมาหมดเลยทั้งเพชรทั้งทองทั้งเงินมันไม่เคยรู้สักที อ๋อแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะหนูจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย อะไรวะ ใบนี้แหละเว้ยอ๋อตรงนี้แหละ
ตอนแรกป้าเห็นเงินป้าก็โลภค่ะ แต่ป้าคิดได้ว่าไม่ใช่เงินของป้า ป้าก็เลยไม่ได้ใช้สักบาทเลย คุณเสือขอแบ่งป้ายังไม่กล้าให้เลย
เอาป้า พูดมั่วๆแบบนี้ได้ไงอะ
พอได้แล้วแต่เสือ แกตัวดี คิดว่าฉันไม่ได้ยินหรือไงที่แกขู่ป้านกไว้ก่อนหน้านี้อ่ะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะ เงินส่วนแบ่งฉันน่ะที่ป้าขโมยจากถังขยะอยู่ไหน
ไม่เป็นไรค่ะป้า ฉันเข้าใจ ป้านกอยู่กับฉันมานาน ถ้าคิดจะขโมยฉันก็คงหมดตัวไปนานแล้วส่วนไอ้ผัวตัวดีของฉันน่ะมันกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง
ขอบคุณนะคะคุณนายที่ให้โอกาสป้า
ป้าขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสป้า
หยุดได้แล้วแต่เสือ แกอ่ะก็ไม่ซื่อสัตย์เหมือนพี่ชายแกนั่นแหละ แทนที่อยู่บ้านจะช่วยเป็นหูเป็นตา กลับคิดจะเป็นขโมยซะเอง
โทษครับพี่
โอ้ เงินที่ซ่อนไว้ก็หาย บัตรเครดิตก็หาไม่เจอ จะเอาตังค์ที่ไหนไปเลี้ยงเด็กๆวะ
เลี้ยงเด็กที่ไหนล่ะคะ
อ๋อ เด็กกำพร้าจ้ะเด็กหญิงเด็กชายเด็กยากไร้เด็กไม่มีเงิน
แล้วอะไรที่ซ่อนๆหายๆล่ะคะ
อ๋อพี่ว่าจะไปเล่นซ่อนหากับเด็กๆมานะจ๊ะแต่เนี่ยหาบัตรไม่เจอไม่ได้ไปแล้ว
ใช้บัตร เครดิตอันนี้ไหมคะ
ใช่นะจ๊ะผมขอนะ ทำไมเมียตัดบัตรผัวอย่างนี้ล่ะครับ
ยังจะถามอีกเหรอ ทั้งเงินสดทั้งบัตรเครดิตแกเอาไปใช้อะไร
เอาไปเลี้ยงเด็กกำพร้าจริงๆทำไมเมียไม่เชื่อผัวฮะ
พี่เราโดนจับได้แล้วครับ
จับอะไรวะจับได้อะไรฮะ
ก็จับได้ว่าเด็กที่แกไปเลี้ยงอ่ะมันไม่ใช่เด็กกำพร้าไง ต่อไปนี้นะ แกไม่ต้องกลับมาเหยียบที่บ้านหลังนี้อีก ใส่หัวออกไป ไป ออกไปกำพร้าแทนเด็กไป
ถ้าผมต้องออกไปอ่ะไอ้เสือก็ต้องไปด้วย
อ้าวอะไรอ่ะไม่เกี่ยวกับผมดิ
ก็คุณเสือขู่จะเอาเงินป้านะคะ
ผมแค่ขู่ผมไม่ได้เอาเงินไปซะหน่อย
แต่แกเอาของฉันไปแล้วเว้ย อยู่นี่นะลูกพ่อเดี๋ยวพ่อมารับนะ
พี่หนึ่งพี่
เฮ้ย
ทำไรอ่ะ
ตกใจหมดเลยเฮ้ย โอ้
โอ้ ซ่อนเงินเมียเหรอ
เอ็งเบาๆได้ไหมวะเดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอกอุ้ย
พี่ติ่งไม่ได้ยินหรอกพี่ถ้าผมไม่บอกเขาก็ไม่รู้ แต่ถ้าผมบอกแล้วก็
เออ จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
พี่ว่าความลับเนี้ย มันสำคัญแค่ไหนอ่ะพี่ก็ให้ผมเท่านั้นแล้วกันเนาะ ขอบคุณมากครับที่ทำธุรกิจร่วมกันเนาะ ไปละ
เนี่ย 20,000 เพิ่งโอนไปสดๆเลยเมื่อ2 วันที่แล้วน่ะ
แกเนี่ยเอาทุกทางเลยนะไอ้เสือ
นี่คุณเสือไม่ได้ขู่แค่ป้าเนี่ยขู่พี่ชายตัวเองด้วยเหรอ
เชิญแกสองคนออกไปทั้งพี่ทั้งน้องเลยไป ออกไป
ติง
นอกจากจะตัดความสัมพันธ์แล้ว ฉันจะตัดอย่างอื่นแทน ป้านก ไล่ไอ้สารเลวสองตัวนี้ออกไปค่ะ
ได้ค่ะคุณนายขา
ออกไป